ทุกวันนี้เราอาจรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก ทำให้เราต้องทำอะไรเร่งรีบตลอดเวลา หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย อ่อนล้า หรือรู้สึกเหมือนพลังงานภายในขาดการเชื่อมต่อ อาจถึงเวลาที่คุณจะหันกลับมาใช้พลังงานที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่ภายในตัวคุณมาตลอด นั้นก็คือพลังงานของความเป็นผู้หญิง พลังงานผู้หญิง feminine energy ไม่ได้หมายถึงเพศหญิง แต่เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่อยู่ในทุกคน พลังที่ไม่เร่งรีบ แต่ลื่นไหล ไม่ควบคุม แต่เปิดรับ ไม่แข็งแรงแบบใช้แรง แต่แข็งแรงจากความอ่อนโยน และมีศักยภาพในการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาโดยไม่ต้องไล่ล่า เมื่อเรากลับมาอยู่ในพลังงานนี้ การ Manifest หรือการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนา จะไม่ใช่เรื่องยากหรือเหนื่อยอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นการเดินทางที่เบา สวยงาม และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ มาลองเรียนรู้และสัมผัสการ Manifest ผ่านพลังงานผู้หญิงไปด้วยกันนะคะ 1. เชื่อมต่อกับหัวใจของคุณอีกครั้ง ก่อนจะขอสิ่งใดจากจักรวาล ลองหยุดนิ่งแล้วถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า หัวใจของฉันต้องการอะไรจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่โลกภายนอกบอกให้ต้องมี ไม่ใช่ความสำเร็จที่คนอื่นยอมรับ แต่เป็นสิ่งที่หัวใจคุณรู้สึกว่า แค่นึกถึงก็เบาสบาย นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการ Manifest อย่างแท้จริง พลังงานผู้หญิงจะไม่รีบร้อนหรือวิ่งไล่ตาม แต่เธอจะฟังความรู้สึกของตัวเอง และเชื่อมโยงกับความปรารถนาลึกๆที่แท้จริง เพราะเธอรู้ว่า ถ้าหัวใจเธอสั่นสะเทือนในความรู้สึกดี จักรวาลก็จะสั่นสะเทือนไปพร้อมกัน 2. จินตนาการแบบนุ่มนวล และรู้สึกให้เหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว การจินตนาการคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของพลังงานผู้หญิง ไม่ต้องใช้พลัง ไม่ต้องควบคุม แค่หลับตาแล้วมองเห็นตัวเองในชีวิตที่ปรารถนา ลองจินตนาการอย่างละมุนว่า ตอนนี้คุณมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว บ้านในฝัน รายได้ที่ลื่นไหล สุขภาพดี ความรักที่อ่อนโยน แล้วค่อยๆสังเกตว่าในภาพนั้นคุณรู้สึกยังไง คุณกำลังยิ้มแบบไหน คุณกำลังทำอะไรอยู่ ร่างกายของคุณเบาแค่ไหน หัวใจของคุณอิ่มเอมแค่ไหน นี่คือจุดสำคัญ ไม่ใช่แค่เห็นภาพ แต่ต้องรู้สึกถึงมันด้วย เพราะจักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกมากกว่าคำพูด 3. เปิดรับแทนการควบคุม พลังงานผู้หญิงคือพลังของการเปิดรับไม่ใช่การไล่ล่า เมื่อคุณตั้งเจตนาแล้ว จงไว้ใจว่ามันกำลังมา แม้ยังไม่เห็นด้วยตา แต่รู้สึกถึงพลังงานของมันได้ในใจ ไม่ต้องถามบ่อยๆว่าเมื่อไหร่จะมาหรือจะมาทางไหน แต่ให้เธออยู่ในพลังงานของผู้หญิงที่มั่นใจว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆเหล่านี้ และพวกมันกำลังเดินทางมาหาฉันอยู่ การเปิดรับคือการยอมให้จักรวาลได้ทำหน้าที่ของมันด้วยความรัก เช่นเดียวกับที่คุณก็ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยพลังงานที่เบาสบาย 4. หยุดพิสูจน์คุณค่า แล้วเลือกอยู่ในพลังของความพอเพียงในใจ ผู้หญิงจำนวนมากเหนื่อยกับการพิสูจน์ว่าตัวเองมีค่า มีดี หรือคู่ควร จนบางครั้งพลังงานของเธอกลายเป็นการต่อสู้โดยไม่รู้ตัว แต่การ manifest จากพลังผู้หญิง จะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดในพลังของความพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ เธอไม่ต้องดีขึ้นก่อนถึงจะสมควรได้รับ เธอไม่ต้องสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะมีความรัก เธอไม่ต้องสำเร็จถึงจะได้รับอิสรภาพ แค่เธอรู้ว่าฉันมีคุณค่าอยู่แล้ว แม้ตอนนี้ยังไม่ถึงเป้าหมาย ความรู้สึกนั้นจะปลดล็อกพลังงานทั้งหมด และทำให้เธอเป็นแม่เหล็กแห่งความรัก ความมั่งคั่งและสิ่งดีๆทุกอย่าง 5. เชื่อมโยงกับธรรมชาติ จังหวะและตัวตนของคุณ พลังงานผู้หญิงสัมพันธ์กับวัฏจักรของธรรมชาติ ความเคลื่อนไหวของพระจันทร์ การขึ้นลงของอารมณ์ และจังหวะของร่างกาย แทนที่จะฝืนตัวเองให้ต้อง productivity ตลอดเวลา ลองฟังเสียงข้างในและให้เกียรติจังหวะของตัวเอง บางวันคุณอาจรู้สึกอยากหยุดพักก็พัก บางวันคุณอาจเต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ก็ลุยให้เต็มที่ บางวันคุณอาจต้องการอยู่กับตัวเองเงียบๆก็ให้พื้นที่นั้นกับหัวใจ เมื่อคุณอยู่ในจังหวะของตัวเอง คุณจะ manifest ได้ไวขึ้น เพราะไม่มีแรงต้านจากภายในมาขวางพลังแห่งการดึงดูด 6. ปล่อยให้ตัวเองเล่นและเพลิดเพลินกับสิ่งที่ทำ หนึ่งในความลับของพลังงานผู้หญิงคือ ความสุขและความเพลิดเพลิน เวลาที่เธอกำลังทำอะไรอย่างมีความสุข สนุก รู้สึกว่าโลกนี้สวยงาม นั่นแหละคือช่วงเวลาที่พลังงานของเธอสว่างที่สุด ลองเปลี่ยนจากคำว่า ต้องทำเป็น ขอเลือกทำด้วยใจ จากต้องสำเร็จเป็น ขอให้ได้สนุกกับการสร้างสิ่งนี้ แล้วเธอจะสังเกตว่า สิ่งที่เธอเคยพยายามมากมาย จะเริ่มเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืนเลย 7. เชื่อมั่นว่าพลังงานของเธอ ดึงดูดทุกอย่างเข้ามา ในที่สุด พลังของการ Manifest ผ่านพลังงานผู้หญิง ไม่ใช่การทำให้มากที่สุด แต่คือการอยู่ในความสั่นสะเทือนที่ดีที่สุดของตัวเอง จงเชื่อว่า เธอคือแม่เหล็กแห่งความงดงาม เธอคู่ควรกับสิ่งดีๆ ความอ่อนโยนของเธอ มีพลังมากพอจะเปลี่ยนชีวิตของเธอเองและโลกทั้งใบ และเมื่อเธอกลับมาอยู่กับพลังแห่งความรัก ความศรัทธา ความมั่นใจและความรู้สึกดีๆจากข้างใน เธอจะไม่ต้องไล่ตามอะไรอีกเลย ปล่อยให้ทุกการจินตนาการของเธอเป็นบทสนทนาอ่อนโยนกับจักรวาล ปล่อยให้ทุกความรู้สึกดีในใจเป็นพลังงานที่ส่งสัญญาณออกไป และปล่อยให้ตัวเธอ เป็นผู้หญิงที่อยู่ในพลังของตัวเองอย่างเต็มที่ เมื่อเธออยู่ตรงนั้น สิ่งที่เธอต้องการจะเดินทางมาหาเธอเอง